สวัสดีครับผมเซียนปั๊ป Psurvival ครับวันนี้นะครับเราก็พามายิงปลาอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวพามาดูสภาพหมายก่อน นี่ก็เป็นสภาพหมายของเรานะครับซึ่งวันนี้นะครับเราไม่ได้จะมาแค่ยิงอย่างเดียวนะครับนี่เราเบ็ดติดมานะครับผมนี่ เบ็ดสองคันใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็ปืนเรานี่ปืนศูนย์ของเรา วันนี้เอาบันไดมานะครับห่างหายไปนานเหลือเกินเนี่ยยิงปลาเนี่ยรอบนี้เอาบันไดมาเลยนะครับ นี่ครับหมายอันนี้เป็นหมายที่ว่าไปตอนนั้นเจอลูกคอกอ่ะไอคลิปล่าสุดอ่ะนะครับยิงปลา เนี่ยวันนี้ผมมาเฝ้าก็เอาเบ็ดมา นี่คันเบ็ดเซนอาร์มนะเดี๋ยวเซนอาร์มไม่ได้มาเอาแค่คันเบ็ดมาให้นะครับ นี่ครับแล้วก็อันนี้อกไก่แล้วก็เลือดหมูนะครับ เอามานิดเดียวนะครับแล้วก็นี่เลือดหมูนะครับผม นะครับ ก็จะบอกก่อนว่า คือผมจะจริงๆอ่ะผมจะเอาเลือดอ่ะมาอ่อยไว้นะครับแล้วก็จะขึ้นยิงเผื่อไม่มีพวกปลาช่อนปลาชะโดมันเข้านะครับ ก็อาจจะมีโอกาสได้ยิงอยู่ก็เลยตัดสินใจว่าเออ ไหนก็อ่อยแล้วก็จะเอาเบ็ดมาตกด้วยนะครับวันนี้ก็เหยื่ออกไก่นะครับบอกก่อนว่าการตกเหยื่อสดของเราก็ความรู้คือเป็นศูนย์มากนะการตกแบบพวกไส้ปลาทูเงี้ยผมเคยตกอยู่เคยอัดคลิปอยู่พวกไส้ปลาทูเงี้ยนะครับเคยตกว่ามันไม่ได้เอาลงในช่องหรอกครับเพราะว่ามันไม่ได้นะครับเราไม่มีความรู้ด้วยเราตกไม่เป็น นี่ก็ลองมาด้วยอกไก่ดูนะครับเดี๋ยวตกเนี่ยเราจะอ่อยไว้ตรงนี้นะครับเนี่ย ตรงนี้เป็นซุ้มไม้พอดีนะเดี๋ยวจะอ่อยข้างๆข้างหน้าเนี่ย เราก็จะขึ้นบันไดตรงนี้นะครับเฝ้ายิงก็คือตกทิ้งไว้แล้วก็นั่งยิงนะครับง่ายๆนะครับผมก็เดี๋ยวไปพูดเยอะนะครับเดี๋ยวจะเตรียม จะเอาเลือดอ่อยก่อนนะครับเอาเลือดมาสองถุงนะเดี๋ยวเอาถุงนึงอ่อยไปก่อนนะครับโอเคครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวจะเอาเลือดอ่อยนะอันนี้ภาพอาจจะดำนิดนึงถ่ายย้อนแสงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาเลือดอ่อย เปล่าๆก่อนแล้วก็ค่อยเอาเบ็ดมาตีนะครับ นี่คือเบ็ดของเราคันใหญ่มากนะครับผม นี่ตัวเบ็ด ของเซียนอาร์มเรานะครับ นี่ ให้พี่แกมาให้นะครับผม มันจะมีถุงหนึ่งที่ผมแกะเลือดออกมาแล้วนะครับ ถุงนี้ บอกว่าเลือดเลือดหมูนี่แม่งคาวชีบหายเลยนะครับคาวมากๆเลยเหม็นฮึบอ่ะ แล้ววิธีของผมก็เดี๋ยวจะเอาเบ็ด เกี่ยวกับถุงไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะโยนฟาดไปนะครับผมให้มันแตก แล้วก็หมุนเอาขยะกลับมา มาลองดู โอ้ยถุงแม่งหนักมาก นี่ครับ เดี๋ยวจะมาเคลี้ยงแล้วนะ นี่ครับผม ก็ทำการ เรียบร้อยครับเอาขยะขึ้นมาแล้วนะครับก็เกี่ยว แล้วก็เอาเหยื่อเนี่ยเอาถุงเราเนี่ย ฟาดลงไปในน้ำให้มันแตกนะครับ จริงๆมันจะโยนไปเฉยๆก็ได้นะมันก็แตกแหละแต่ว่า เราก็ไม่อยากทิ้งขยะลงสู่แหล่งน้ำนะครับก็เลย เอาเกี่ยวไว้แล้วก็ดึงขยะกลับมาแล้วก็เก็บไปทิ้งเอานะครับผม นี่ ก็สำหรับอกไก่ก็หั่นไม่เป็นอีกทำไม่เป็นอีก คือบอกเลยว่าทำอะไรไม่เป็นเลยวันนี้นะครับเดี๋ยวมาลองดู ว่าจะพอทำได้หรือเปล่านะเดี๋ยวเอามีดก่อนนะ มาครับผม ย่อยไปละนี่คือสภาพอกไก่ของเรา แดงเลยนะครับ หมักไว้ หั่นไม่เป็นอีกน่าจะหั่นชิ้นเล็กๆนะ เพราะว่าเผื่อมีปลาช่อนด้วย นี่ ผมจะหั่นชิ้นเท่านี้นะครับ ดูนะครับ ชิ้นเท่านี้นิดเดียว แล้วก็ นี่นะครับตัวเบ็ดเรา เกี่ยวไม่เป็นอีกเดี๋ยวจะลองเกี่ยวส่งๆดูนะครับ เดี๋ยวเกี่ยวจากไอ้ตรงที่มันมีหนังเข้าไป แล้วก็ อันนี้ ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ ทำถูกไม่รู้ไอ้ทำถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับนี่ผมเกี่ยวแบบนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวจะตกทิ้งไปเลยนะครับ โอเคครับผมคันแรกก็ลงสู่แหล่งน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเปิดเบรกให้มันไหลหน่อยนะครับ เพราะตอนเราขึ้นยิงน่าจะลงมาวัดไม่ทันอยู่แล้ว แต่ให้เบรกมันไหลไปเลยนะ โอเคครับผม นะครับ นี่ ให้ดู นี่นะครับ มีฟองอากาศขึ้นแล้วนะตรงที่เราตีไปกันนะเดี๋ยวผมตีตรงที่ผมเอาเลือดไอเอาเอาเลือดหย่อนพอดี นะครับนี่ทิ้งไว้เอาคันแล้วก็จะนอนราบไว้ ก็เปิดเบรกไว้นี่ครับสภาพเบรกเรา ให้มันไหลออกไปเลยนะครับเพราะว่าตอนเราขึ้นบันไดลงมาวัดไม่ทันหรอกนะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเตรียมของก่อนนะ ก็เดี๋ยวตีเบ็ดให้ครบแล้วก็เดี๋ยวขึ้นยางไปนั่งเฝ้านะครับ มาผม ขึ้นบันไดเฝ้านะครับบันไดก็ไม่ค่อยดีด้วยเนี่ย เยอะพอเยอะหน่อยไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเสียงนั่งไปหน่อย <laughs> อันตรายนะครับอย่างเงี้ย ตกไปไม่ไม่สวยเลยเนี่ย ก็คือผมไม่ได้ผมก็ไม่ได้นั่งเต็มร้อยนะครับขาผมจะทิ้งดิ่งอยู่ข้างนึง อากาศก็ไม่ค่อยเป็นใจด้วยเนี่ย ลมฝนอะไรมาอีก โดนไหมน่ะ ขึ้นไกลๆเลยครับตัวเบลอเลย ไอช่อน คนยิ่งง่วงๆอยู่ ขึ้นไกลๆนะครับ น่าจะเป็นโลได้ตัวนี้แต่น่าจะไม่โดนนะครับเนี่ยสายไม่วิ่งเลย รู้ผมเผื่อเยอะมากไปเรื่อยเมื่อกี้เนี่ย ผมเผื่อลงเยอะเหมือนกันเมื่อกี้เนี่ยเพราะมันไกลด้วย โดนไหมเนี่ยถือออกเกือบหมดแล้วน่ะ โอ้โหน่าจะไม่โดนนะครับ โหยิงจนหายง่วงเลยนะ ขึ้นโอ้โหแต่มันขึ้นไกลเหมือนกันนะขึ้นช้าเลยนะครับเมื่อกี้เนี่ย ขึ้นค่อยๆขึ้นช้าๆเลย ยิงกันไม่โดนเฉยเลยเรา เดี๋ยวจะเชื่อไง เมื่อกี้ง่วงกำลังหาวๆเลย สับไปทีนึง อ๋อยิงไม่ได้ก็ยังพอได้สับครับคุณผู้ชม โอ้โห พลาดได้ไงเนี่ย แบบนี้ไม่ต้องเจอพวกเหยื่อสดนะเนี่ยไอช่อนที่เนี่ย พวกเขียดพวกอะไรเงี้ย อืม เนี่ยพออากาศมาขึ้นอีกแล้วข้างหน้าเรา เต่าหรือเปล่าวะ วิ่งขึ้นแรงด้วย เป็นเต่าขึ้นมา อุ้ย โห อะไรวะ ผู้ชมโคตรใหญ่ เดี๋ยวก็ยี่สกเลยนะครับ เนี่ยมันล่องแล้วค่อยล่องไปลึกๆนะครับ มันล่องมาตรงนั้นผมยิงพอดีเลยเมื่อกี้นะ โอ้โห ถ้าเป็นยี่สกจริงนะครับไซส์น่าจะเป็นไซส์ที่ผมยิงได้ตอนน้ำท่วมอ่ะ ไอ้สี่ห้าโลอ่ะผมดำมาใต้น้ำลึกๆเลยอ่ะ ที่แรกผมมองไปที่แรกผมนึกว่าเป็นน่ะไอ้พวกตะกอนน้ำเนี่ย ที่ไหนได้มันว่ายสวนขึ้นไปโอ้โห แสดงว่าน่าจะมียี่สกนะครับเห็นน่ะมันเห็นออกส้มๆอยู่ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ ยิงไปก่อนเลยเมื่อกี้ดูส่งๆไปเลยเมื่อกี้นี้ โอ้โหอะไรวะ มันน่าจะเห็นเรามันก็น่าจะไม่ขึ้นหรือเปล่า ปลา ลั่นไกลไปแล้วครับโดนไม่โดนก็ ไม่รู้เหมือนกันยิงไว้ก่อน เราก็ไม่เห็นตำแหน่งที่แน่ชัดแต่เราอยากยิง ดูข้างล่างนี้มีอะไรวะมีตอมีอะไรไหมเนี่ย โหถ้าแดดถ้าแดดออกหน่อยนะครับผมได้ยิงผมน่าจะยิงโดนเลยไปกันนะอันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะอันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้เวอร์นะผมว่าน่าจะยิงโดนนะ ถ้ามันมีแดดหน่อยเมื่อกี้นะ มันมีแดดมันยังเห็นไง ไอช่อนอีกแล้วโดนไหมเนี่ย โอ้โหไม่น่าโดน มันเหมือนจะขึ้นนะครับที่แรกมันเหมือนจะขึ้นขึ้นมา ฮึ เหี้ยแม่งเน้นเน้นยิงอย่างเดียวเลยว่ะไม่เน้นได้ว่ะ ที่มันเหมือนจะขึ้นขึ้นมาแล้วมันไม่ยอมขึ้นนะ ไม่แดดมันหายหายว่ะไม่ชอบเลย ถ้าแดดมันนั่นนะเมื่อกี้ผมน่าจะได้ยิงอยู่น่าจะยิงโดนอยู่ มาผม ก็ทำการย้ายหมายอันนี้ให้เซียนเนมเฝ้าอยู่เมื่อกี้ยิงไปแล้วนัดหนึ่ง เราลองหยิบกล้องมา เฮ้ยอะไรวะเนี่ย นะครับหมายของเรา ขึ้นต้นไม้เซียนเนมมาอยู่ข้างบน ไปครับขึ้นไปหากัน
บอกอะไร
ฮึบนี่เซียนเนมเราอยู่ข้างหน้านะครับ
ขึ้นหน้าเหรอเที่ยมองไม่เห็น
เพิ่งทำทางไว้ไปกินเนี่ย ฮึบ เฮ้ยกูขึ้นมือเดียวเดี๋ยวก็ได้กิ่งตกไปลูกขนุนเลยเนี่ย
ขึ้นจริงไม่ต่ำกว่าชอบเลย
ฮะ
ยิงไม่ได้
ต้องเอาต้นไม้เอาอีกใช่ไหม
จ้างคนตัดไม้เลย
ครับ ซุ้มสวยแน่ตรงเนี้ย
ไม้เสร็จก่อนเราขึ้นไม่เสร็จ
เอาเลือดอ่อยไปอีกถุงอ่ะ
ไปดับ
เป็นเรียบร้อย ตูมตกน้ำ
กูก็เสร็จเรียบร้อยเลยตกน้ำไอ้เหี้ย
อุ้ย ปลาใหญ่ๆขึ้นไง
เนี่ยขึ้นข้างหน้าลงไปเนี่ย นู่นขึ้นนู้นก็มี
เนี่ยนะ ต้องฟันข้างหน้าออกอีกแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วก็ข้างบนทิ้งไว้ให้มันเป็นซุ้มหน่อย
ขึ้นหน้าเสียวชอบ
เหี้ยว่าปลาไอ้นี่ เดี๋ยวขึ้นแนวเลือดอ่อยข้างหน้าเลยเนี่ย
มองไม่เห็นไอ้เหี้ย
แดดมันมามาให้หายว่ะ
มันก็ทำมานี่ดิ ไม่ออก
โอเคครับคุณผู้ชมครับหมายนี้ก็มาเซนเนมนะ น่าจะต้องเดี๋ยวน่าจะจบคลิปแล้วนะครับเอาเลือดเอาอะไรอ่อยไปมันมาแล้วมันก็หายไปที่หายไปนานมากนะครับรอบนี้ นะครับผม ก็เหยื่อสดก็ไม่กินนะครับเดี๋ยวก่อนกลับเลยผมจะฟัน ไว้อีกจักหน่อยนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวมาเฝ้าอีกทีนึงนะครับคลิปนี้ก็น่าจะต้องจบไว้แต่เพียงนี้นะครับเหมือนกับว่ามาเปิดหมายแล้วกันพอได้ยิงหลายครั้งอยู่นะครับผม โอเคครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ